池松壮亮さんです。そして画面に駆けつけてくださった皆さんです。
สวัสดีเพื่อนๆชาว MR.Kai ทุกคนครับผม แล้วก็สวัสดีแฟนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนเลยครับผม เมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะครับ หรือเมื่อประมาณ 1 อาทิตย์ก่อนเนี่ย ทางญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะครับผม เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยหรือทางโตเอะเนี่ยจัดงานแถลงข่าวอะไรครับผม ก็เมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยทางโตเอะเนี่ยได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะครับชินคาเมนไรเดอร์ปะทะฮิเดอากิอันโนะนะฮะซึ่งเป็นการจัดงานแถลงข่าวนะครับที่จัดขึ้นเนี่ยที่ศูนย์ศิลปะแห่งชาติในโตเกียว และโนกิซากะเลยนะครับผม ซึ่งไอ้ชินคาเมนไรเดอร์เนี่ยที่จะออกอากาศเนี่ยเขามี plan ออกอากาศนะฮะในปี 2023 นะครับซึ่งในประมาณเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับก็อีกประมาณปีกว่าเลยนะทุกคนก็อาจจะรอไหมเอ่ยรอกันไหมฮะอีกประมาณเกือบ2 ปีเลยฮะเผลอๆเนี่ยรอลืมเลยนะฮะว่าเฮ้ยชินคาเมนไรเดอร์เนี่ยมันกำลังจะเข้าฉายที่ญี่ปุ่นนะซึ่งที่เขาทำเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าในวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นวันที่ครบรอบ 50 ปีคาเมนไรเดอร์นั่นเองครับผมก็เลยทำให้ในวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยผู้เขียนบทและผู้กำกับเนี่ยเลยจัดงานแถลงข่าวนะฮะและนำนักแสดงหลักเนี่ยเข้ามาในวันแถลงข่าวเพื่อที่จะแนะนำตัวให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบนั่นเองครับผม ซึ่งวันแถลงข่าวเนี่ยก็มีนักแสดงนำนะฮะทั้งหมด 2 คนด้วยกันคนแรกนะฮะตัวเอกของเรื่องที่จะแปลงร่างเป็นไอ้มดแดงนะฮะก็คือโซสึเกะอิเคมัตสึรับบทเป็นทาเคชิฮอนโกนะฮะและ นิมามิฮามาเบะนะฮะรับบทเป็นรุริโกะมิโดริคาวะนั่นเองซึ่งวันนี้ผมก็เอาสัมภาษณ์บางส่วนของทั้งนางเอกแล้วก็พระเอกของเรื่องนี้มาด้วยนะครับซึ่งคนแรกเลยเนี่ยเป็นพระเอกของเราหรือคาเมนไรเดอร์นะฮะเขาได้กล่าวว่าฉันรู้สึกประหลาดใจและยิ่งไปกว่านั้นฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่คุณอันโนะเนี่ยกำลังเตรียมตัวเพื่อจะสร้างคาเมนไรเดอร์มันไม่ใช่สิ่งที่เบาใจได้เลยมันเป็นเรื่องท้าทายที่วิเศษมากๆฉันหวังว่าฉันจะทำออกมาได้ดีที่ผู้กำกับพอใจนะฮะ ก็ในวันแถลงข่าวเนี่ย พระเอกของเรื่องเนี่ยหรือคุณอิเคมัตสึเนี่ยก็เดินแบบกระเพกกระเพกออกมาเลยนะหลายๆคนเนี่ยได้เห็นพระเอกของเราเนี่ยเดินกระเพกกระเพกแบบใช้ไม้เท้าออกมานะก็อาจจะไปตำหนินะฮะของผู้กำกับว่าเฮ้ยทำไมทำกับพระเอกของเราอย่างนี้ทำไมไม่ดูแลพระเอกของเราดีๆหน่อยนะฮะแต่มันก็ต้องเข้าใจได้นะฮะว่าเฮ้ยคาเมนไรเดอร์เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์แนวคิวบูนะเป็นแนวแอคชั่นนะฮะมีระเบิดมีแบบโอ้โหอะไรแบบอลังการมากนะทุกคนมันก็ต้องมีบ้างนะที่แบบนักแสดงนะมันก็จะเจ็บเป็นเรื่องปกตินะฮะทุกคนก็น่าจะเข้าใจได้เนาะมาดูฝั่งนางเอกของเราบ้างนะครับอย่างฮามาเบะเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์ว่ายังไงบ้างนะฮะโดยเธอเนี่ยบอกว่าฉันรักการมีอยู่ของคาเมนไรเดอร์มาตั้งแต่เด็กแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยตั้งตารอคาเมนไรเดอร์นะฮะที่คุณอันโนะเนี่ยวาดไว้ แล้วก็กล่าวว่าฉันสงสัยเหมือนกันว่าเรื่องราวของคาเมนไรเดอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะ แล้วมันก็เป็นเรื่องประหลาดใจที่เจ้าตัวเนี่ยได้ปรากฏตัวเป็นนางเอกในเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระเอกอย่างอิเคมัตสึนะฮะและนางเอกนะฮะอย่างฮามาเบะนะครับผม ซึ่งผลงานชุดนี้เนี่ยของคาเมนไรเดอร์เนี่ยมันก็ครบรอบ 50 ปีนะฮะ ซึ่งคาเมนไรเดอร์เนี่ยฉายทางทีวีซีรีส์เนี่ยเมื่อปี 1971 นะครับ ซึ่งเป็นทีวีซีรีส์ที่โด่งดังมากๆในยุคโทคุสมัยนั้นเลยนะทุกคนนะ ก็ยุคพ่อแม่ของเราเนี่ยก็น่าจะทันนะไอ้มดแดงนะครับผม ก็ยังไงก็รอชมครับผมถึงว่าจะรอนานไปนิดนึงนะฮะ แต่ก็ยังไงก็ได้ดูแน่นอนนะครับผม มาพูดถึงดีไซน์ของชินคาเมนไรเดอร์กันบ้างดีกว่านะครับ ถ้าเป็นดีไซน์ของชินคาเมนไรเดอร์ที่มีการจัดการแถลงข่าวเนี่ย ก็หลายคนก็พูดว่า เฮ้ย นี่มันชุดของคาเมนไรเดอร์แบบยุคดั้งเดิมหรือเปล่าที่แบบแทบไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงเลยคือแบบดั้งเดิมจริงๆอะฮะ แล้วก็ไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือการเปิดตัวของไซโครนนะฮะที่เป็น รถมอเตอร์ไซค์ประจำตัวของไอ้มดแดงนะครับผม ซึ่งหลายคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับคาเมนไรเดอร์ The First นะฮะว่าเฮ้ยว่าชุด 2 ชุดนี้ชุดไหนมันเท่กว่ากันนะฮะ แต่ถ้าความเห็นของ MR. Kai นะ ผมคิดว่าชุดของ The First มันเท่กว่านะ แต่ว่าชุดของชินคาเมนไรเดอร์ปัจจุบันเนี่ย มันจะมีแนวดั้งเดิมเหมือนความดั้งเดิมมากๆนะครับเมื่อ 50 ปีที่แล้วเนี่ยมากกว่า The First นะครับผม เพราะว่า Kamen Rider The First เนี่ยเขาทำชุดออกมาค่อนข้างเท่นะฮะ แล้วส่วนไฮไลท์สำคัญอีกไฮไลท์หนึ่งเนี่ยก็คือ การเปรียบเทียบนะฮะ วิดีโอเปิดตัวเพลงของชินคาเมนไรเดอร์กับคาเมนไรเดอร์เมื่อ 50 ปีที่แล้วนะฮะ เพื่อนๆหลายคนดูคลิปนี้ก็น่าจะได้เคยเห็นแล้วนะว่าเอ้ยทางผู้สร้างเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดตัวคลิปโปรโมทเพลงออกมาแล้วนะครับ เป็น 2 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชัน A กับเวอร์ชัน B นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่เคยดูเนี่ยก็เข้าไปหาดูได้นะฮะ ทางแฟนเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างนะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ย ในช่วงปี 2005 ปี 2006 เนี่ยหลังจากที่จบคาเมนไรเดอร์ไอ้มดเขียวที่3แล้วเนี่ย มันก็มีข่าวลือมานะฮะว่าเฮ้ยทางผู้สร้างในทางตัวเองเนี่ย ได้มีการ ลือมาบอกว่าจะสร้างไอ้มด X ต่อจากไอ้มดเขียวที่3นะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นแค่ข่าวลือนะฮะก็ไม่มีการสร้างตัวไอ้มด X แต่อย่างใดนะฮะถึงมันจะมีแปลนภาพวาดออกมาแล้วก็ตามนะที่ผมจำได้นะคือมันลือขนาดว่ามีแปลนรูปสเก็ตของไอ้มด X ออกมาแล้วอะเพื่อนๆนะฮะ ไงก็รอดูก็ได้ครับผมสำหรับชินคาเมนไรเดอร์นะครับผมในประมาณช่วงเดือนมีนาคมปี 2023 นะอีกประมาณเกือบ2ปีนะกว่าจะได้ดูนะถ่ายทำก็ข้างนานนะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ผู้กำกับอันโนะด้วยครับผมกับนักแสดงทั้งสองคนนะฮะที่จัดงานแถลงข่าวกันนะฮะเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะครับผม